สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละอองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการลบทศนิยม เนื้อหาตัวนี้อยู่ในหนังสือหน้า 86 ค่ะ เรื่องการลบทศนิยม ข้อที่ 1 5.368 ลบด้วย 1.245 อ่ะ นักเรียนมาตั้งกันก่อน 5.368 ลบกับ 1.245 1 ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยให้ตรงกับเลข 5 2 ตัวนี้อยู่หลักส่วน 10 ให้ตรงกับเลข 3 4 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนร้อยให้ตรงกับเลข 6 5 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพันให้ตรงกัน ทีนี้ลบเลขตามปกติ 8 ลบ 5 เหลือ 3 6 ลบ 4 เหลือ 2 3 ลบ 2 เหลือ 1 5 ลบ 1 เหลือ 4 อ่ะ ลากจุด ฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 4.123 อ่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 3.75 ลบกับ 0.6 อ่ะ 3.75 ลบกับ 0.6 0 ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยให้ตรงกับเลข 3 6 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน 10 ให้ตรงกับเลข 7 หลักส่วนร้อยมีไหม ไม่มีเติม 0 ให้มัน ฉะนั้นลบเลขตามปกติเลยค่ะ 5 ลบ 0 เหลือ 5 7 ลบ 6 เหลือ 1 3 ลบ 0 เหลือ 3 นี่ไงลากจุดลงมา คำตอบของเราก็คือ 3.15 เดี๋ยวดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 4.58 ลบกับ 1.751 ตั้งเลยค่ะ 4.83 มาดูตำแหน่งแรกกัน 1 ตัวนี้คือหลักหน่วยตรงกับเลข 4 7 ล่ะ 7 อยู่ในหลักส่วน 10 ตรงกับเลข 8 5 อยู่ในหลักส่วนร้อยตรงกับเลข 3 ทีนี้ 1 ตัวนี้อยู่ในหลักพันไม่มี เราเพิ่มเข้าไป ทีนี้ก็มาลบกัน ตัวข้างบนไม่มีตัวเลขให้นักเรียนเติม 0 0 ลบ 1 ได้ไหม ไม่ได้ขอยืม 3 เหลือ 2 ตัวนี้กลายเป็น 10 10 ลบ 1 เหลือ 9 2 ลบ 5 ได้ไหม ไม่ได้ ยืม 8 8 เหลือ 7 ตัวนี้กลายเป็น 12 12 ลบ 5 เหลือ 7 7 ลบ 7 เหลือ 0 4 ลบ 1 เหลือ 3 อ่ะ ลากจุดให้ตรงกัน คำตอบของเราก็คืออะไรล่ะ 3.079 เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 24.62 ลบด้วย 3.632 อ่ะตั้งเลยค่ะ 24.62 ลบด้วย 3.632 3 ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยให้ตรงกับเลข 4 6 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน 10 ให้ตรงกับเลข 6 3 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนร้อยให้ตรงกับเลข 3 2 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพันให้มันไม่มีเลขตรงแล้วก็เยื้องไป แล้วก็ลบกันพอดีตัวนี้ไม่มีเลขอะไรให้นักเรียนเติม 0 หลักส่วนพันไม่มีให้เติม 0 นะคะ ทีนี้ลบเลขตามปกติเลยค่ะ 0 ลบ 2 ได้ไหมไม่ได้ยืม 2 เหลือ 1 ตัวนี้กลายเป็น 10 10 ลบ 2 เหลือ 8 1 ลบ 3 ได้ไหมไม่ได้ยืม 6 เหลือ 5 ตัวนี้กลายเป็น 11 11 ลบ 3 เหลือ 8 5 ลบ 6 ได้ไหมไม่ได้ขอยืม 4 เป็น 3 ตัวนี้กลายเป็น 15 15 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่ล่ะเหลือ 9 3 ลบ 3 เหลือ 0 ชัก 2ใส่จุด ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 20.988 สรุปก็คือ หรือทริคง่ายๆของเราคือตั้งหลักให้ตรงกันจากนั้นค่อยๆลบหลักไหนไม่มีให้เติม 0 เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบหัดดูนะคะ